มาดูข้อนี้กันนะครับเขาบอกว่ามีสี่เหลี่ยมทั้งหมดกี่รูปนะครับ สี่เหลี่ยมทั้งหมดนะครับทั้งหมด ก็คืออย่างนี้ครับอันเนี้ย1 2 3 4 5 6 7 8เท่านี้ยังไม่พอนะครับสี่เหลี่ยมทั้งหมดก็คือเราต้องเอาอย่างนี้ด้วยอันนี้ก็คือสี่เหลี่ยม นะครับ อันนี้ก็คือสี่เหลี่ยม หรือยาวๆอย่างเงี้ยก็คือสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยก็คือสี่เหลี่ยมก็คือเอามาให้หมดเลยนะครับผม เดี๋ยวจะให้สูตรลัดไปนะครับก็คืออย่างนี้ครับ แนวตั้งมี1 2นะครับแนวนอนมี1 2 3 4เอาแนวตั้งบวกกันครับอันนี้1บวก2ได้3ครับอันนี้บวกกันครับแนวนอน1บวก2บวก3บวก4บวกกันได้10ครับผม ทีนี้เราก็แนวตั้งกับแนวนอนมาคูณกันครับก็คือนี่ครับ3คูณ10นะครับ3คูณ10เท่ากับ30ดังนั้นอันนี้มีสี่เหลี่ยมทั้งหมด30รูปนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับ